Hello. I no speak English. No speak English. Speak Thai. Speak Thai. ค่ะ ขับรถอยู่ ขับรถอยู่ Speak Thai เด้อ Speak Thai เข้ามา Speak Thai. A K A S H. ค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ จ๋า มากะ ค่ะ คืออัน กะสิเว้าการไปเล่นวัดมื้อเช้านี่เนาะค่ะเนาะ ไปวัด ไปวัดค่ะ ไปวัด สวัสดีค่ะ คุณช่างบอยค่ะ มาให้กำลังใจครับ จ้า ค่ะ คุณช่างบอย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณช่างบอยค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมบ้านยายน้องอิคคิวนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ไป ก็ไปจังหันมื้อเช้านี่ ไปจังหันก็ไป จ้า ก็ไปเล่น ไปเบิ่ง ไปพาเพื่อนๆ ก็ไปเบิ่งต้นไม้นะคะ ไปเบิ่งต้นไอ้ต้นโพธิ์ มันจะมีต้นโพธิ์ มีโพธิ์ มีไฮ แล้วก็มีไทรนะคะ มีโพธิ์ ไฮ มีไทร อยู่สามอย่างนะคะ อยู่สามอย่าง ค่ะ ก็พาไปค่ะ ค่ะ มื้อเช้ากับคุณอ้ายเนาะค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อค่ะ ค่ะ คุณอ้ายลาวก็มาหา ลาวก็มาเล่นนำเนาะ ลาวก็ส่ง ลาวก็ตอบถืก ถามถืกอยู่ว่าต้นไฮบ่ แม่นจ้า แม่น แม่น ต้นไฮจ้า ซั่น อัน ลาวก็เลยถามว่าต้นไทรอยู่ไหน เลยพาลาวย่างไปเบิ่งต้นไทรจ้า ก็เลยได้เว้ากัน กับคุยกับลาว โอ้ บ่ได้ มันละแยกออกจากกันเนาะ ซั่นจ้า มันแยกออกจากกันจั่งซั้นล่ะจ้ะ อันเนาะ คุณอ้ายเนาะ ค่ะ แต่ลาวก็บ่ทันได้เข้ามาดอก แต่ว่าก็เว้าให้ฟังว่า มันต้นไม้อยู่ในวัดน่ะจ้ะ เพิ่นก็ คือเพิ่นก็ดูแลไว้ดี ต้นสมัยเก่าเนาะค่ะเนาะ ต้นไฮนี่ มันสิอยู่ มันสิมีอยู่ในป่าในดงค่ะ มันสิอยู่ในดง ในดง ดงทึบอะ ต้นอันนี้มันสิอยู่ในดงทึบ สำหรับต้นไฮ ต้นไฮนี่มันก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่สำหรับให้นก ให้พวกนกหนูปูปีกทั้งหลายเนี่ยแหละจ้ะ เขาเข้าไปอยู่อาศัย ที่เพิ่นได้เปรียบเทียบว่า อยากให้ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ เพิ่นยามเฮาไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าเนาะค่ะ ไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าก็จั่งเฮาก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์อยู่อีกบ่จักกี่มื้อแล้วค่ะ ก็จะถึง ก็คือเบิดเดือนนี้ก็คือเข้าหน้าเทศกาลนะคะ เทศกาลสงกรานต์ เฮาก็จะได้ทำการไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่านะคะ เพิ่นเอิ้นว่าไปรดน้ำดำหัวไอ้พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะ ค่ะ เฮาก็ไปขอพรเพิ่น ไปขอพรเพิ่นแล้วเฮาก็ได้เว้าได้ขอเพิ่น ก็ว่า คุณพ่อเอ้ย คุณแม่เอ้ย อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกเด้อ ให้อยู่อายุยืนๆ อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูก นั่นล่ะที่เพิ่นเปรียบเทียบว่าเป็นหยังจั่งค่อยมาเว้าว่าฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรนะคะ คำว่าฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรนี่ก็นั่นล่ะ ก็คือตรงนั้นล่ะ ที่เพิ่นเอามาเปรียบเทียบ เพราะว่าเป็นต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ที่สามารถแผ่กิ่งก้านสาขาออกมาปกป้องแล้วก็โอบอุ้มสัตว์ พวกไอ้สัตว์ต่างๆ พวกนกหนูปูปีก พวกสัตว์ปีกสัตว์หยัง พวกนก พวกที่เขากินหมากไม้นะคะ เขาจะออกผลเป็นลูกเล็กๆ นะ เป็นลูกเล็กๆ ที่พวกนก พวกกระรอก กระแต พวกหยัง มันจะไปกินอยู่ตรงนั้นค่ะ ตามเขาแล้วเพิ่นก็จะให้ความร่มรื่น ร่มรื่นชุ่มชื่น นั่นล่ะ เป็นหยังเพิ่นจั่งค่อยเปรียบเทียบผู้เฒ่าผู้แก่ ว่าให้เพิ่นอยู่เป็นไอ้ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้เฮานะคะ ค่ะ ขออนุญาตค่ะ